สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้อง FC หมูเห่าเครื่องบินทุกคนนะครับ วันนี้ก็เปิดกล้อง อยู่หลังตูดรถคันนี้เลยครับ
มาครบหรือยัง
วันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับ
ขยับมาโยมขยับมา
เขาเรียกงานสายบุญ
ขยับมา
งานอะไรไม่รู้เดี๋ยวไปดูก่อน
ขอตัวแทน
นี่ก็จะมีป้ายให้ดูนะครับ
คณะพระป่าจุดธูปเทียนบูชาพระไตร
มาไกลครับวันนี้มาอยู่ที่ อำเภอชุมพลบุรีเลยครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ 11 เมษายนนะครับ เป็นงานมิตติ้งพระป่าการกุศลนะครับ รถบรรทุกนะครับเขาเรียกรถ ชมรมรถดั้มสายบุญนะครับ ก็ เอา ทรายเอาหินมา ร่วมทำบุญกันเยอะเลยนะครับ
เอา พนมมือโยมพนมมือตอนนี้ประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
นี่ก็รถดั้มมาเยอะมากเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาดูนะครับ มีแต่แต่งหล่อๆเลยครับ เดี๋ยวเรา เดินชมไปทีละคันเลยนะครับ นี่รอๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทีมงานไหนต่อทีมงานไหนนะครับ ก็ ดูเอาเองนะครับ ก็มารวมกันเยอะมากเลยนะมีแต่รถหล่อๆเลยครับ
ก็
อ๋อนี่ครับรถเสียตีนะครับ
นะครับพร้อมแล้วนะครับพวกเราก็กราบเลยนะครับ
คนนี้เป็น หัวหน้าทีมเลยครับงานนี้ เป็นเจ้าภาพเลยนะครับ โอ้ร็อกกี้เนี่ยรอๆเลยครับ
กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย ไหว้พระ อาราธนาศีลพร้อมกันนะครับ
คันนี้คุ้นๆนะครับมาจากอูรัตดารัตน์
อิมินา สการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ
นี่ครับ
อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิ
สายเยอะมากเลยครับ
มินา สการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ
เดี๋ยวเราไปทีละแถวครับ ว่าข้างหลังอีกตั้งหลายแถวนะครับเนาะ นี่ดูไปทีละแถวนะฮะ โอ้คันนี้ฟูโซ่ครับ ตอนเดียวนะฮะ นี่ยังไม่เสร็จเลยครับเอามาร่วมงานก่อนนะครับ กระบะก็ยังไม่ได้รองพื้นเลยนะครับมาร่วมงานก่อนนะครับมาร่วมทำบุญกันนะฮะ เดี๋ยวไปดูแถว2กันครับ จะเริ่มเห็นหินแล้วครับ โอ้แดงแป๊ดเลยครับคันนี้ นี่แถว2นะครับ โอ้นี่รถใหม่ๆเลยนะครับ เรามาร่วมกันทำบุญนะครับ โอ้ มีแต่รอๆเลยครับ ไปดูแถว3ครับ นี่แถว3นะครับโอ้เยอะมากเลยนะครับนี่ งานนี้ก็ถือว่าใหญ่นะครับนี่รถมาร่วมเยอะแยะเลยครับ โอ้มีแต่รถแต่งหล่อๆเลยนะครับ ไปดูแถว4กันครับ4แถวนะครับนี่จอด ซ้อนกันอยู่ตรงนี้4แถวครับ เยอะมากเลยครับ โอ้คันนี้มีภูครับ หล่อลากดิน นาคกระแส ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ สี่แถวนะครับจอดอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ยังไม่หมดนะครับเนี่ยยังอยู่ฝั่งโน้นเมื่อกี้ยังไม่ได้พาดูนะครับ อยู่อีกฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่แถวที่3นี่แถวที่2แถวแรกครับ ตอนนี้ก็กำลัง สวดมนต์ทำพิธีอยู่นะครับ สวดมนต์เสร็จก็จะร่วมรับประทานอาหารกันนะครับ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส
แล้วก็จะได้
ทะเย
เอาหินเอาทรายไปเทที่วัดนะครับ ไปดูฝั่งโน้นมั่งนะฮะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสัพเพกัมเมจรูเปคิริสิขรตเตจันทลิเควิมาเน อีเประเทจะคาเมตรุวนคหะเนเคหวัตุไมเขเต อุมาจยันตุเทวาชระทรวิสมัยยกะคันธพนาคา
คันนี้น่าจะเป็นรถเสียอันหรือเปล่านะครับ เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะครับอู้
อันตาสัมปัจยังนิวัฏวัจนัง
ดูหม้อเบ้อเร่อเลยฮะ
เอสันโต สวนกาโลย
น่าจะเป็นรถเสียอันอีสานใต้ดั้มแต่งนะ
ตันตาสัพพกาโลยัมปตันตา อัมสวนกาโลยัมปตันตา
ใส่หม้อเริ่มเลยนะฮะ
วิปติปฏิภาหายะสัพพะติปติยา สัพพะวินาศายะปฏิตังปรุตมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพะสัพติสิทธิยา
แถวสองก็มีนะครับ
สัพพะยะวินาศายะปริตังปรุตมังคลังวิ ติปฏิภาณายะ
มีแต่หล่อๆเลยครับ
สัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโลก
ฝั่งโน้นก็มีครับยังไม่หมดนะครับ
วินาสายะปริสังปรุทะมังคลัง
นี่
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
รถแห่ครับ
สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สาปิวิสุทธศีลทิฏฐิโน
อ๋อคันนี้เป็นเทรลเลอร์นะครับ
โมโอมันตยาราธาสารตนะตยาสสาตุกังนะโมโอมกาติสตาสวมิทุติยามปิพุทธัง
บรรทุกปูนมานะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักพักก็น่าจะได้ไปเทที่วัดนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม ช่องหมูเห่าเครื่องบินด้วยนะครับ บ๊ายบาย